สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาครัวเด็กหอ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำเมนูง่ายๆตามสไตล์เด็กหอเช่นเคยค่ะ โดยเมนูในวันนี้ขอนำเสนอเมนูที่มีชื่อว่า แพนเค้กผักค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆคนไหนนะคะ ที่สำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักนะคะ อาจจะลองมาเปิดใจลองรับประทานดู เป็นเมนูง่ายๆที่อุดมไปด้วยวิตามินและธาตุแล้วก็กากใยอาหารช่วยในระบบการขับถ่ายของเราได้ดีด้วยค่ะ โดยขั้นตอนการทำนั้นจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะค่ะ ต่อมานะคะเราก็มารับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนก็ไม่ยากเลยค่ะ โดยการที่เราจะเริ่มใส่ผักลงไปนะคะ ผักที่เราชอบแต่ละชนิดนะคะ อย่างส่วนของส่วนตัวแล้วนะคะ จะชอบเห็ดก็จะใส่เห็ดลงไปเยอะๆ อ่ะ ตามด้วยแครอท ชื่อบรอกโคลีค่ะ ใส่ลงไปเลย ผักกาดหัวผักกาดขาว ใช่ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะใช้ เอ่อ ใส่แฮมเป็นไส้กรอกลมควันแทนลงไปแทนหมูสับอะค่ะ เพราะว่าส่วนตัวทานเด็กๆน่าจะชอบ คิดว่าเด็กๆน่าจะชอบ ใส่ลงไปเลย ใส่ส่วนผสมทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นนะคะเราก็จะใส่แป้งค่ะ แป้งอเนกประสงค์ เอ้ย แป้งทอดกรอบสิ ถามพาม <laughs> ใส่ลงไปเลย ใส่ไปทั่ว อ่ะ และที่สำคัญขาดไม่ได้ค่ะ ผงปรุงรสของเราจะใช้เป็นผงปรุงรสรสลาบนะคะ เพิ่มรสชาติให้กับอาหารของเราค่ะ ใส่ลงไปเลย แต่อย่าใส่เยอะนะ เดี๋ยวเค็ม <laughs> ใส่เกลือนิดหน่อย ชุบ หยอดแม็กกี้นิดนึง ชิ่ง แล้วเราก็จะใส่น้ำลงไปเพื่อที่จะให้แป้งและส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันได้ดีนะคะ อย่าใส่เยอะเกินไปเพราะว่าอาจจะทำให้มันข้น เอ้ย หมายถึงว่ามันอาจจะเหลวเกินไปแล้วจะไม่จับตัวเป็นก้อนเวลาเราทอดนะคะ คลุกให้เข้ากันเลย คนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ ค่ะ แล้วก็เริ่มจากการใส่น้ำมันลงไปก่อนนะคะ เตรียมตัวทอด ใส่พอประมาณ รอให้น้ำมันได้ที่เราจะใส่แพนเค้กลงไปค่ะ ค่ะ เราก็จะมาดูว่าน้ำมันของเราได้ที่หรือยังนะคะ เราก็จะลองใส่ผักลงไปนิดนึง โอ้ อันนี้คือได้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปั้น ตักแพนเค้กของเรา แพนเค้กผักที่เราเตรียมไว้ น่าทานมากๆเลย ใส่ลงไปเลยค่ะ อยากได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ อ่ะ ว้าว สีสันน่าทานมากเลยค่ะทุกคน ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเรามาจัดจานกันค่ะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาจัดจานค่ะ คือเราจะใส่ ปูอัดให้ดูหน้าตาน่ารับประทานมากขึ้นค่ะในปูอัดนี้นะคะ เราก็จะนำไปเวฟก่อน แล้วเราก็จะมานำมาจัดจานให้ดูน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ เสิร์ฟคู่กับซอสมะเขือเทศ เป็นเมนูที่เด็กชอบทานค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงแค่เพื่อนๆนะคะ เด็กหอนะคะ ใครมีกระทะไฟฟ้านะคะ ก็สามารถทำเมนูได้หลากหลายหลากสไตล์เลยค่ะ อย่างเมนูนี้เป็นต้น แพนเค้กผักค่ะ ไปกินแล้ว บ๊ายบาย